สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ทั้งเก่าและใหม่และเพิ่งเข้ามาติดตามชมแม่หมอนะคะแม่หมอกลับสวัสดีค่ะมาค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาในหัวข้อ อำนาจใดที่คุณมี แต่ศัตรูของคุณไม่มีค่ะ อำนาจใด ที่คุณมีศัตรูของคุณไม่มีนะคะ ก่อนอื่นแม่หมอขอดูธาตุแล้วก็พลังงานของคุณค่ะ ธาตุและพลังงานของคุณเป็นอย่างไรบ้างในช่วงนี้นะคะ โอ้โห โชคชะตาสวยมาก โอ้ยสุดยอด แม่หมอ เห็นไพ่แล้วตะลึงค่ะตะลึงตะลึงตะลึง นี่ขนาดยังไม่ได้เข้าหัวข้อเพื่อนๆแค่พลังงานของคุณนะคะ พลังงานของคุณใหญ่มากใหญ่จริงๆค่ะเพื่อนๆ โอ้โห พลังงานแล้วก็ธาตุของคุณนะคะธาตุของคุณขึ้นธาตุไฟค่ะธาตุไฟขึ้นมาเลยค่ะแต่พลังงานไพ่หลักของคุณเป็นไพ่โชคชะตา โชคชะตาไพ่ใบนี้สวยงามมาก นั่นก็หมายถึงพลังงานของคุณนะคะ โชคชะตาท่านจะกับกันกำจัดปัดเป่า <coughs> เรื่องยุ่งยุ่งเรื่องเยอะเยอะเรื่องผู้คนเอามาให้คุณปวดหัวนี่แหละค่ะหลายๆอย่างท่านพยายามคัดสรรท่านพยายามที่จะ หาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคุณค่ะเพราะอะไรชีวิตของคุณนะคะอาจจะเคยผ่านการถูกเรียนถูกเรียนผิดเรียนชอบมาหมดทุกอย่างผ่านทั้งสุขและทุกข์ผ่านทั้งความเป็นความตายความยุ่งวุ่นวายอำนาจความสู้ความใจร้อนสารพัดเลยค่ะ ที่คุณผ่านมา โชคชะตาอยากจะบอกคุณในพลังงานของคุณนะคะท่านยังอยากบอกอยากจะบอกว่าท่านไม่ได้ใจร้ายนะคะ ท่านไม่ได้ใจร้ายกับคุณเลยค่ะที่คุณต้องเจออะไรแบบนี้ที่คุณต้องเจออะไรหนักๆแบบนี้ท่านไม่ได้ใจร้ายค่ะ แต่สิ่งนี้ล่ะค่ะจะทำให้ชีวิตของคุณได้เห็นสัจธรรมจะทำให้คุณนะคะมีความเข้มแข็งจะทำให้คุณได้ปลูกต้นบุญกุศลของคุณเป็นต้นที่คุณคัดสรรแล้วก็เลือกว่าผลเนี้ยผลบุญตัวเนี้ยดีที่สุดสำหรับคุณนั่นก็คือเส้นทางของคุณถ้าช่วงที่ผ่านมาคุณยังสับสนว่าคุณจะ ไปในทิศทางไหนจะอยู่อย่างไรคุณทำบุญกุศลถูกทิศถูกทางหรืออะไรไหมคุณมีคำถามหลายๆอย่างแล้วคุณก็มีความทุกข์ติดขัดกับอะไรหลายๆอย่างซึ่งทำให้คุณนะคะ หาหนทางให้กับตัวเองไม่ได้บางครั้งก็โทษโชคชะตาบ้างแหละบางครั้งก็โทษอะไรหลายๆอย่างบ้างแหละแต่โชคชะตาอยากจะบอกคุณว่าอย่าได้น้อยใจเลยค่ะอย่าได้น้อยใจเลยพลังงานของคุณท่านขึ้นคู่กำกับกับคุณ สิ่งนี้นะคะเป็นสิ่งที่ จะทำให้คุณภูมิใจในวันข้างหน้า อนาคตคุณขึ้น The Sun แล้วแตกต่างกับอดีตของคุณไพ่สองใบนี้แตกต่างกันมากอันนี้คืออดีตของคุณนะคะ คุณกำลังคัดสรรผลละผลบุญต้นผลบุญของคุณนะคะเม็ดที่ดีที่สุดที่จะทำให้คุณไม่อยู่ในสภาพนี้แต่กว่าคุณจะเจอเม็ดผลบุญที่ดีที่สุดคุณก็อยู่ในสภาพนี้ค่ะแต่ถามว่าคุณสู้ไหมสู้สิคะทำไมจะไม่สู้ล่ะไม่งั้นคุณจะไม่ได้เริ่มเริ่มต้นใหม่กับชีวิตไม่งั้นคุณจะไม่เจอคำว่าสัจธรรมแห่งชีวิตค่ะ เพราะชีวิตที่ผ่านมาค่ะ คุณเป็นคนที่ไม่คอยยอมใครหรอกค่ะอะไรมาคุณก็ฟันค่ะคุณเป็นนักเลงมากนักเลงในในในความรู้สึกในไพ่นี้ก็คืออันไหนที่ความรู้สึกคุณบอกว่าไม่โอเคไม่ยุติธรรมกับคุณโดยเฉพาะหน้าที่การงานกับเพื่อนกลุ่มร่วมงานกับทุกคนค่ะคุณฟันแหลกเลยค่ะคุณฟันแหลกคุณไม่ได้พูดอย่างเดียวนะคะคุณลงมือทำเลยค่ะนี่แหละค่ะแล้วที่สำคัญนะคะคุณเป็นคนที่จับทำอะไรก็ขึ้นค่ะจับทำอะไรก็ขึ้นเพียงแต่ว่าชีวิตที่ผ่านมาของคุณคุณได้ผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายแม้กระทั่งบางคนยังติดอยู่ตอนนี้ในปัจจุบันตอนนี้ก็ยังติดอยู่ยังติดอยู่แม่หมอยังติดอยู่ยังหลุดไม่ได้เลยเนี่ยยังคิดมากยังแบกยังหนักอยู่เลยเนี่ยไม่รู้จะทำอย่างไร ไม่ต้องกังวลค่ะอีกไม่นานค่ะ คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากแรงบุญของคุณคุณจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงถ้าคุณเป็นคนธรรมดานะคะลองจับงานออนไลน์ดูหรือทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารดูนะคะ คุณจับปุ๊บคุณจะปั้งเลยโชคชะตาจะหนุนคุณเลยไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณคิดจะทำเกี่ยวกับพืชผักผลไม้คุณทำเลยค่ะอะไรที่เกี่ยวกับธรรมชาติถ้าคุณอยากลงมือทำตอนนี้ทำเลยค่ะเพราะโชคชะตาเข้าข้างคุณค่ะเพราะคุณได้เลือกเม็ดผลของคุณแล้วค่ะนั่นก็คือคุณได้สะสมบุญบารมีคุณได้ผ่านอะไรเยอะๆมาแล้วนี่คือพลังงานของคุณคุณได้หลุดจากสิบเนี่ยคุณได้หลุดจากทางความเจ็บปวดที่อึดอัดที่ทำให้คุณนะคะต้องผ่านอะไรกับชีวิตมาเยอะแยะมากมายโอ้โหแล้วคุณจะได้รับชัยชนะจะได้รับการเฉลิมฉลองนะคะ เพราะฉะนั้นคุณรู้ไหมผลฉลองเนี่ยเป็นมาจากผลบุญของคุณนะคะคุณทำอะไรคุณจะเจริญก้าวหน้าดูเถอะค่ะเฉลิมฉลองพร้อมกับเจอจับผลไม้องุ่นนะคะมีทั้งผลไม้หลากหลายนั่นก็คือผลไม้ก็หมายถึงบุญกุศลของคุณที่คุณได้ปลูกไว้ที่คุณได้ทำไว้นั่นแหละค่ะ โชคชะตาท่านอยากบอกว่าสิ่งนี้ล่ะค่ะขอให้คุณเพียงแค่ลงมือทำค่ะหลายๆพลังงานอาจจะ ติดขัดอยู่กับเรื่องที่ อดีตเจ็บปวดจะเอาที่ไหนมาลงทุน จะทำอะไร การที่คุณจะลงมือทำอะไรค่ะ มีเท่าไหร่ทำเท่านั้นค่ะ ขอให้แรงกายแรงใจของคุณสู้ค่ะ แล้วคุณจะพบกับความสำเร็จแน่นอนค่ะ The Sun ขึ้นมา โอ้โห เป็นไพ่ที่แบบพลังงานใหญ่มาก ใหญ่มาก คือโชคชะตาเข้าข้างคุณแล้วนะคะ ท่านปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไปให้คุณนะคะ สิ่งนี้ไม่ใช่ท่านอย่างเดียวก็ตัวคุณด้วยล่ะค่ะ ที่คุณสู้แล้วเข้มแข็ง แล้วที่สำคัญจนคุณนะคะ ผ่านบทบาทนั้นมาได้ค่ะ โอ้โห แล้วดูเถอะค่ะ ผลบุญของคุณสวยขนาดไหน เป็นดอกบัวที่มีเกสรแล้วมีแมงปอนะคะ แมงปอหมายถึงจิตวิญญาณได้รับอิสระนะคะ ทางจิตวิญญาณทางธาตุทั้งสี่ของคุณ ได้รับสิ่งที่สวยงาม ได้รับทั้งความรู้ทั้งบทเรียน ได้รับทั้งความเข้มแข็ง แถมยังโอ้โหเป็น The Sun ให้กับตัวเองนะคะ แม่หมอชอบ The Sun ใบนี้มากค่ะ เขาเป็นพลังงานที่เวลาเขาคิดจะขยายปีกพร้อมสู้พร้อมลุยเขาจะเกิดไฟไฟราศีขึ้นหน้าดุดันแบบโอ้โหไม่ว่านก เอ่อ The Sun ตัวนี้เขาสามารถสื่อสารได้กับสัตว์ปีกหรือสัตว์ที่เป็นจำพวกนกเป็นจำพวกสัตว์เล็กๆน้อยๆคุณสามารถสื่อสารสื่อสารได้เลยนะคะ เพราะคุณจะเข้าใจความรู้สึกเขาแม้กระทั่งน้องหมาน้องแมวอย่างแค่คุณมองตาคุณจะรู้ว่าเขาต้องการสื่อสารอะไรกับสัตว์เล็กๆน้อยๆนะคะ ส่วนพลังงานของคุณเป็นพลังงานที่สรรพสัตว์เขารักคุณมากค่ะ แต่กว่าคุณจะมีพลังงานตัวนี้ได้คุณก็ผ่านตัวนี้นะคะ ผ่านอย่างนี้มาค่ะ โอ้โห ซึ่งสุดยอดมากค่ะ นี่ยังไม่ได้เข้าตามหัวข้อมาค่ะ เราเข้าตามหัวข้อเลยนะคะว่าอำนาจใดที่คุณมีศัตรูของคุณไม่มีค่ะ แต่พลังงานคุณขึ้นมาใหญ่แล้วค่ะ อำนาจใดที่คุณมีศัตรูของคุณไม่มีนะคะ โห โอ้ my god เพื่อนๆแม่แม่หมอแม่หมออ่านไพ่ เวลาแม่หมออ่านไพ่นะคะเพื่อนๆ เจอพลังงานที่แบบเราสื่อสารได้เราสัมผัสพลังงานที่ใหญ่ที่ใหญ่แบบ ตื่นเต้นนะเพื่อนๆแม่หมอตื่นเต้นแม่หมอเก็บอารมณ์ไม่อยู่ แม่หมอไปในบทบาทที่แบบโอ้โหคือ ถ้าใครสัมผัสได้ส่วนมากนักอ่านไพ่จะเป็นเหมือนแม่หมอไหมแม่หมอไม่รู้แต่ว่าเป็นพลังงานที่ดิฟแล้วก็แบบโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยค่ะคือ เฮ้ย อธิบายไม่ถูกค่ะ อันนี้คุณจะต้องได้สัมผัสเองนะคะ เหมือนการที่เราฝึกฝนหนักแน่นเราสามารถอ่านอ่านความคิดความรู้สึกหรืออ่านจิตใจของมนุษย์ออก ไม่ใช่ง่าย ๆนะคะ สิ่งนี้ต้องมีบารมีเก่ามานะคะ นั่นแหละค่ะ แต่ถามว่าทุกข์หรือสุข เป็นสองด้านค่ะ มีภัยสองด้านนะคะ การที่เราอ่านความคิดความรู้สึกหรือเรารู้เหตุการณ์ล่วงหน้า บางครั้งเรารู้แต่เราพูดไม่ได้ ก็ทำให้เราทุกข์แล้ว เราอยากช่วยแต่เราช่วยไม่ได้ เพราะยังไม่ถึงโอกาส อีกอย่างยุ่งกับกรรมใครไม่ได้ ทุกอย่างที่อยู่ ทุกอย่างที่เราอยู่ในชีวิตเราอยู่ในจิตวิญญาณของเรา เป็นสองด้านทั้งนั้นค่ะ การที่เราเป็นคนมี sixth sense เป็นคนที่รู้จิตใจคนอื่น รู้ความคิดคนอื่น ก็ทุกข์นะคะ ไม่ใช่สนุกนะคะ ทุกข์มากด้วย บางครั้งเราไปรู้ความลับในสิ่งที่เขาปิดมานาน บางครั้งเราไปรู้ปมของเขา ซึ่งถามว่าเรารู้แล้วเราทำอะไรได้ไหม ถ้าบุญไม่สัมพันธ์กัน เราก็ต้องปล่อยให้เขาไปรับกรรมหน้าที่ของเขา แต่ถ้าบุญสัมพันธ์ เขาจะเข้ามาหาเราแล้วเราจะช่วยปลดล็อกชีวิตเขาได้ แต่ถ้าจะมาทางด้านนี้จริงๆความหนักแน่นจะต้องมีค่ะ หนักแน่นจริงๆ ไม่งั้นเราจะควบคุมเราจะไปดึงเอาพลังงานเข้ามาแล้วทำให้ตัวเราเองนะเป็นเองค่ะ ถ้ามีด้านนี้ต้องฝึกตัวเองให้มีความมั่นคงหนักแน่นควบคุมกิเลสของเราได้รักโลภโกรธหลงของเราได้เมื่อไหร่ เราจะสามารถควบคุมทุกอย่างได้แม่หมอจะเน้นเสมอ มาค่ะ เข้า เหมือนเดิมอำนาจใดคุณมีศัตรูของคุณไม่มี โอ้โห ไพ่แรกของคุณ ไพ่หลักของคุณเลยค่ะ ใบมีดอันศักดิ์สิทธิ์ ใบมีดอันศักดิ์สิทธิ์สามารถปกป้องได้แม้แต่ผู้ผีปีศาจซาตานไม่ว่าจะมนต์ขลังเล่ห์มนต์อันใดก็ตามไม่สามารถทำอะไรได้ นี่คืออำนาจที่คุณมีแล้ว บางคนอาจจะบอกเป็นแบบอย่างไรแม่หมอ เป็นมีดเลยใช่ไหม เป็นยังไงมีคนสงสัยนะเนี่ย ไม่ค่ะ ถ้าตีความใบนี้นั่นก็หมายถึงวาจาของคุณ ใบมีดเปรียบเหมือนวาจา วาจาอันศักดิ์สิทธิ์ วาจาอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณสามารถปกป้อง คุ้มครองคุณจากปีศาจร้ายจากคาถามนต์ดำจากคนคิดไม่ดีจากคนคิดร้ายจากคนที่จะให้ร้าย ใบมีดตัวนี้คือวาจา วาจาอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณ แล้วเกิดขึ้นได้อย่างไร The Hierophant ความหนักแน่น ล้อมรวมกิเลสของคุณ คุณควบคุมได้ จนกลายเป็น The Sun นั่นก็หมายถึงว่า สิ่งนี้ที่คุณมีได้ก็คือบารมีของคุณ คุณเป็นคนอยู่ในศีลธรรมอยู่สม่ำเสมอ ไม่ใช่เฉพาะชาตินี้ คุณเป็นคนมีบารมีมาทุกภพทุกชาติแล้วไม่งั้นพลังงานอำนาจนี้จะไม่เกิดขึ้น จะไม่เกิดขึ้นค่ะ ไพ่หลักถ้าขึ้นแบบนี้นั่นก็คือ คนเราถ้ามีวาจาศักดิ์สิทธิ์แล้ว ถ้ามีวาจาเป็นคุณแล้วนะคะ อย่างอื่นไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ เพราะอะไร เมื่อไหร่ที่มีวาจานะคะ คุณสามารถช่วยคนทั้งโลกได้ ช่วยนะไม่ช่วยให้เขาไม่ไม่ได้ช่วยให้เขาหมดความทุกข์นะคะ แต่คุณเยียวยาคนได้ คนสามารถนำพลังงานตัวนี้ค่ะ ไปทำอะไรได้หลาย ๆ อย่าง แล้วคุณก็ทำอยู่แม่หมอพ่อไพ่ขึ้นพลังงานของคุณในอดีตคุณเป็นคนที่มีเมตตามาก แม่หมอจะพูดเสมอ ก่อนที่จะมีเมตตาคุณจะต้องผ่านการที่เจ็บปวด ผ่านการที่เข้าใจผิดผ่านการที่ต้องให้อภัยคนที่สร้างความทุกข์ให้คุณ คุณสร้างความทุกข์ให้เขา ต้องให้อภัยซึ่งกันและกันแล้วก็ฝึกตัวเองให้มีฐานให้มั่นคง ปล่อยวาง เมื่อคุณปล่อยวางได้คำว่าเมตตาจะเกิดขึ้น เมื่อมีคำว่าเมตตาเกิดขึ้น การที่เราทำบุญกุศลหรือการที่เราช่วยเหลือใคร เราจะไม่หวังผลแม้แต่บุคคลท่านนั้นคิดร้ายกับเรา นี่แหละค่ะคำว่าเมตตาน่ะไม่ใช่ พูดว่าคำเมตคำคำว่าเมตตาไม่ใช่ว่าจะพูดขึ้นมาหรือจะอูจะหยิบยื่นช่วยเหลือใครไม่ใช่นะคะ ละเอียดมากกว่านั้นคำว่าเมตตานั่นก็คือเป็นระดับที่แบบว่า ปล่อยวางแล้วซึ่งทุกอย่างไม่คาดหวังไม่อะไรแล้วซึ่งทุกอย่างไม่ทำหาทั้งความดีและความไม่ดีค่ะ จะให้ด้วยบริสุทธิ์ใจ ไม่ต้องการตอบแทนด้วย นี่แหละค่ะ บทเรียนนี้แหละค่ะ คุณได้ผ่านแล้วคุณก็มีความทุกข์ทำอะไรคุณไม่ได้ แล้วที่สำคัญนะคะ คุณมีพลังงานของการที่ คุณมักจะได้ช่วยคนนะคุณไม่ได้ช่วยเฉพาะคนที่อยู่ในกลุ่มของคุณคุณช่วยไปหมดเลยค่ะ แล้วสิ่งที่คุณทำนะคะ ก็ทำให้คุณนะคะ ประสบผลสำเร็จด้วยแล้วที่สำคัญนะคะ คุณเป็นคนที่ปกป้องตัวเองได้ดีมาก คุณเป็นคนที่ถ่อมตนมาก คุณเป็นคนไม่เปิดเผยตัวเอง ดูค่ะถ้าใครไม่ไม่รู้จักคุณจริง ๆ เขาจะคิดว่าคุณเป็นคนธรรมดา หรือบางคนจะกลัวคุณด้วยซ้ำกลัวว่าคุณจะเข้าไปหลอก กลัวว่าคุณนะคะ จะเป็นขโมยขโจรไหม กลัวว่าคุณจะเป็นคนไม่ดีไหม เพราะ บุคลิกภายนอกของคุณจะดูลักษณะแบบนี้เลยค่ะ แถมยังปิดกั้นแบบเหมือนไม่น่าเชื่อถือนะคะ แต่เมื่อได้รู้จักคุณจะขึ้นภาพนี้เลยค่ะ โอ้โห แตกต่างกันมาก พอได้รู้จักจิตใจข้างในของคุณนะคะ โอ้โห นี่แหละเขาบอกอย่ามองคนภายนอก นี่คือพลังงานของคุณค่ะ คุณมีอำนาจล้นเปี่ยมทั้งสติปัญญา ทั้งวาจา ทั้งศีลธรรม ทั้งคุณงามความดี ทั้งบารมีแห่งบุญกุศล โอ้โห หาที่เปรียบไม่ได้แล้วค่ะ ไม่อยาก ถ้าจะให้ขยายกว่านี้จะจะเดี๋ยวจะดึงเพื่อนๆลงมาไม่ได้ ฟังเพื่อมีสตินะคะ อย่าได้หลงนะคะ สิ่งที่เรามีนั่นคือสิ่งที่เราสะสมมา จงนำพลังตัวนี้ล่ะค่ะ ช่วยเหลือผู้คนนะคะ เพราะว่าโอ้โห แม่หมอเห็นแล้วแม่หมอดีใจด้วย แล้วคุณเป็นคนนะคะ balance ชีวิต โอ้โหไพ่ไพ่ไพ่ วาจาไพ่ศักดิ์สิทธิ์วาจาเป็นคนเด็ดขาดเป็นคนคำไหนคำนั้นเป็นคนรักษาสัจจะเป็นคนที่มีวาจาสัตย์เป็นคนที่ซื่อสัตย์กับคำพูดของตัวเองมากมิน่าละพลังงานหลักของคุณถึงขึ้นใบมีดแห่งศักดิ์สิทธิ์นั่นก็หมายถึงคนเราจะมีวาจาศักดิ์สิทธิ์บุคคลท่านนั้นจะต้องปฏิบัติใน ในศีลธรรมข้อที่รักษาวาจาซื่อตรงกับความรู้สึกกับวาจาเปล่งวาจาอันใดออกไปแล้วจะต้องทำแล้วคุณเป็นคนที่ไม่ให้คำมั่นสัญญากับใครง่ายๆคุณจะเป็นคนที่ไม่พูดอะไรลอยๆเพราะคำพูดของคุณศักดิ์สิทธิ์มากคุณจะรู้ตัวคุณคุณจะให้แต่ สิ่งที่ดีอำนาจวาสนาให้คำแนะนำให้กำลังใจแต่ถ้าบุคคลใดเจอดาบของคุณลงไปแล้วบุคคลท่านนั้นถือว่าซวยสุดๆค่ะเพราะอะไรเพราะพลังงานคุณไม่ใช้วาจาทำร้ายใครแน่นอนค่ะนอกเสียจากว่าจะเหลืออดนอกจากเสียจากว่าบุคคลท่านนั้นจะเคาะจริงๆค่ะถึงจะเจอเพราะพลังงานของคุณเป็นพลังงานมีความเมตตาไม่ถือสาอะไรแล้วไม่โกรธไม่ถือสาแต่ถ้าเกิดบุคคลท่านนั้นนะคะ โดนคุณตักเตือนไปนะคะแค่ตักเตือนนะคะโอ้โหชีวิตเขาเปลี่ยนเลยค่ะ ถ้าเขาเกิดนิสัยไม่ไม่ดีมามาละลานหรือมาอะไรคุณเนี่ยหนักเลยนะคะกับชีวิตเขาเขาจะเปลี่ยนชะตาชีวิตของเขาทันทีนะคะ โอ้พลังสุดยอดมากนี่แหละค่ะคืออำนาจที่คุณมี คนที่เป็นศัตรูคุณเขาไม่มี แล้วก็เรามาดูค่ะว่าพลัง ศัตรูของคุณนะคะเขาเป็นแบบไหนอยากรู้ไหมคะแม่หมอก็อยากรู้เหมือนกันค่ะมาค่ะ เหมือนดูดวงส่วนตัวให้เลยนะคะแม่หมอไม่ไม่ได้รับดูดวงส่วนตัวนะคะเพื่อนๆ เฉพาะสสมาชิกนะคะเพื่อนๆแม่หมออยากเน้นที่ YouTube ทำที่ YouTube นะคะ มาดูซิพลังงานของศัตรูของคุณนะคะ เส้นทาง โอ้ โอ้ย เออต่างกันมาก ซึ่งแม่หมอก็ไม่รู้นะคะว่าใครเป็นศัตรูของคุณ โอ้ โอ้ พลังงานต่างกันราวฟ้ากับ กับหาที่เปรียบไม่ได้นะคะถ้าจะพูดว่าเหวก็ก็ยังไม่ใช่ค่ะคือถ้าหาที่เปรียบไม่ได้นั่นก็คือสุดยอดของความสุดยอดแล้วคือ ไม่มีที่จะเปรียบค่ะไม่มีที่จะเปรียบนั่นก็หมายในทางที่แบบไม่รู้จะเอาอะไรมาเปรียบกับคนแบบนี้ค่ะเพราะอะไร พลังงานของศัตรูของคุณทำไมถึงแตกต่างกับคุณมาก เส้นทางที่เขาเลือกเดินค่ะเขาเลือกเขาเลือกเดินในสายสายดำค่ะสายดำ เขาเลือกเดินในทิศทางที่ผิดขึ้นเลยค่ะ เขาใช้คาถามนต์ดำในทางที่ผิดศีลธรรม ทำให้ชีวิตเขาต้องลำบากยากจนขาดแคลนแม้แต่ทั้งเงินทองคนรัก สมาธิสติปัญญาของเขาไม่มีสิ่งที่เขาลงทุนสิ่งที่เขาหวังสิ่งที่เขาสื่อสารสิ่งที่เขาทุกอย่างนิ่งนิ่งทุกอย่างตอนนี้เขาเป็นหนี้เป็นสินตอนนี้เขาเป็นเดวิลเลยค่ะคือ เป็นปีศาจในจิตใจของตัวเองทำทุกวิธีทางเพื่อที่จะให้ตัวเองเอาตัวรอดเพราะเขาก็คงจะเห็นพลังงานของคุณนะคะคืออันนี้แตกต่างกันมากค่ะแตกต่างกันมากนี่แหละค่ะมีข้อให้เราเห็นได้ชัดๆเลยนะคะว่า พลังงานของคนที่อยู่ในศีลธรรมกับพลังงานของคนที่หวังรวยทางลัดหรือ พลังงานของคนที่ตัดกิเลสไม่ออกเส้นทางที่เขาเลือกเดินนะคะเขาเป็นคนที่ฝึกสมาธิเขาเป็นคนที่มุ่งมั่นในทางฝึกจิตให้เข้มแข็งแต่เขาเอาพลังงานตัวนี้ไปสร้างคาถามนต์ดำไปทำมูสายมูในสายดำนะคะซึ่งทำให้ชีวิตของเขาย่ำแย่แล้วก็พังสติของเขานะคะไม่เป็นสตรงสติแล้วค่ะ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงค่ะเขาไม่มีความหนักแน่นเพราะเขาไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งนี้ สิ่งไหนที่ได้มาโดยที่ไม่บริสุทธิ์สิ่งนั้นก็มักจะถูกดึงไปด้วยพลังงานของการกระทำค่ะนี่แหละค่ะชีวิตเขาตอนนี้เขา เจอวิบากกรรมค่ะ กับผลของการกระทำของเขานี่แหละค่ะถ้าเกิดเขาทำเรื่องที่ไม่ดีกับคุณนะคะเรื่องที่เป็นเวทมนต์อะไรที่เขาต้องการให้ชีวิตของคุณนะคะ ไม่มีอำนาจทำให้ชีวิตของคุณล้มย่ำแย่นะคะเขาเจอเมื่อกี้ที่มีดมีดอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณนั่นก็คือวาจาแค่คุณสวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตาให้กับเขากลับคืนนะคะพลังตีกลับหาเขาเลยเพราะพุทธคุณบารมีของคุณแตกต่างกับเขาของเขาไปในสายสายตกเหวส่วนของคุณคือสายปล่อยวางค่ะแตกต่างกันมากค่ะ ยังไงยังไงนะคะพลังงานที่ขาว ขาวสะอาดนะคะ ก็ทำให้ชีวิตหลุดพ้นค่ะส่วนพลังงานที่ดำมืดบอดอาจจะได้ ทรัพย์สินสมบัติภายนอกอาจจะทำให้ร่ำรวยอาจจะทำให้คนรักหลงว้าวแต่ช่วงระยะสั้นๆนะคะเพื่อนๆช่วงระยะสั้นๆไม่มีคงที่และแน่นอนตลอดชีวิต ก่อนที่จะถึงบั้นปลายชีวิตสิ่งนั้นตีกลับคืนค่ะทุกมหาศาลหลุดไม่ออกค่ะ เป็นสภาพนี้เลยค่ะถ้าไม่อยากจะพูดเลยนะคะอย่ายุ่งเกี่ยวนะคะเพราะว่า ถ้าร่างกายของคุณนะคะโดนแบบนี้มากๆก็อาจจะทำให้เป็นพิการนอนนิ่ง ต้องชดใช้มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างผลของการกระทำตัวเอง แต่แก้ไขไม่ได้แล้วน่ากลัวนะคะพลังงานแบบนี้นี่แหละค่ะคือแตกต่างกันมาก ระหว่างคุณกับเขานะคะ เพราะฉะนั้น ทำดีต่อไปค่ะเพื่อนๆ การที่เราอยู่ในศีลธรรม การที่เราทำดี การที่เราทำสิ่งนี้แล้วไม่มีใครมองเห็น แต่แม่หมอเชื่อยิ่งกว่าเชื่อเลยค่ะ ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยู่ล้อมรอบ ท่านปกป้อง แล้ววาจาการกระทำของเราก็จะศักดิ์สิทธิ์ก็จะคุ้มครองไม่ใช่เฉพาะตัวคุณ ลูกหลานของคุณ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ญาติมิตรสหาย ท่านก็จะคุ้มครองไปด้วย ดึงดูดกัลยาณมิตรที่ดีเข้ามานี่แหละค่ะที่ท่านบอกว่านักปราชญ์ทำไมถึงมีลูกศิษย์เยอะ เพราะว่าท่านมีบารมี เมื่อท่านมีบารมี ท่านเปล่งวาจาของท่านด้วยความเมตตาด้วยศีลธรรม สิ่งนี้ก็จะปกป้องคุ้มครองลูกศิษย์ของ ของ ครูบาอาจารย์ที่ท่านฝึกฝนจริงๆ เช่นเดียวกันแล้วลูกศิษย์ก็จะทำตามอย่างที่ครูบาอาจารย์ทำนี่แหละค่ะเขาถึงบอกการที่เราเลือกครูบาอาจารย์ให้ถูกทิศถูกทางเราก็โชคดี แต่ถ้าเราเลือกผิดชีวิตเราก็พังเช่นเดียวกันนะคะ แต่สิ่งนี้เราจะรู้ได้อย่างไรละแม่หมอเลือกผิดเลือกถูกบารมีค่ะ บารมีจะเป็นคนดึงดูดมาให้คุณนั่นก็คือเมื่อคุณอยู่ในศีลธรรมคุณงามความดี คุณไม่หลงใน เวทมนต์คาถาในทางทิศทางที่ไม่ดี คุณจะดึงดูดครูบาอาจารย์ที่ท่านนะคะเป็นสายปฏิบัติจริงๆ ปล่อยวางเข้าใจ เข้าใจการเกิดการตายไม่ยึดติดกับสิ่งวัตถุภายนอก ให้เน้นการปฏิบัติทางจิตวิญญาณ นี่แหละค่ะ โอ้โห พอค่ะ ถ้าขยายเยอะกว่านี้ก็ เห็นพลังงานเขาแล้วก็ การกรรมคือการกระทำค่ะ เราไม่สามารถไปช่วยใครได้ ครูบาอาจารย์ท่านอยากบอกเราก็แนะนำอะไรคนในท้ายคลิปนี้นะคะ โอ้ ครูบาอาจารย์ของคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ของคุณท่านอยากจะแนะนำอะไรกับคุณนะคะ ท่านอยากจะบอกคุณว่าพลังงานของคุณบริสุทธิ์มากค่ะ คุณเป็นพลังงานเหมือนเด็กเด็กที่บริสุทธิ์ คนเราเมื่อเราอยู่ในศีลธรรมเมื่อเราปฏิบัติ ถือศีลปฏิบัติคุณงามความดีนะคะ จิตวิญญาณของเราจะเหมือนเด็กนะคะ จิตวิญญาณของเราจะเหมือนเด็ก ร่างกายหน้าตาเราก็จะเหมือนเด็ก เราจะบริสุทธิ์เหมือนเด็ก เราจะไม่มีพิษมีภัยเลยค่ะ นี่แหละค่ะทำไมคน toxic หรือคนที่นิสัยไม่ดีถึงอยากจะเข้ามากลั่นแกล้ง มากลั่นแกล้งเพราะอะไรเพราะเห็นพลังงานพลังงานของเราบริสุทธิ์ซื่อๆเหมือนเด็กนี้ แต่อันนี้คุณไม่ต้องกลัวค่ะ ท่านบอกว่า จงเป็นคุณนะดีที่สุดแล้วคุณจงทำไปไม่ต้องไปกังวลเรื่องคน toxic หรือคนจะมากลั่นแกล้งเขาจะโดนตีกลับอย่างมหาศาลเลยค่ะไม่มีใครทำอะไรคุณได้ไม่ต้องคิดไม่ต้องกังวลนะคะขอให้คุณทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุดแล้วที่สำคัญที่สำคัญอย่าลืมพักผ่อนนะคะท่านเน้นมานะคะรู้สึกว่าหลายๆท่านนะคะมุ่งมั่นทำความดีแต่ลืมพักผ่อนนะคะ ขอให้พักผ่อนการพักผ่อนนี่ไม่ใช่พักผ่อนมีคนเยอะๆนะคะ ให้ใช้เวลาพักผ่อนอยู่ตัวคนเดียวใช้สมาธิสงบนิ่งอยู่กับสัตว์ที่คุณรักก็ได้ให้ฟังเสียงน้ำให้อยู่กับธรรมชาตินี่คือพักผ่อนจริงๆของคุณค่ะหรือคุณจะพักผ่อนอยู่ในสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ก็ได้บอกกล่าวครูบาอาจารย์ฝึกสมาธิทำอะไรที่คุณรักนะคะนี่แหละค่ะคือการได้พักผ่อนของจิตวิญญาณของคุณจริงๆแล้วส่วนเรื่องที่ใครจะมากลั่นแกล้งใครกำลังกดดันใครกำลังจะมาบูลลี่คุณใครกำลังจะเข้ามาท้าทายอำนาจของคุณพอเห็นคุณมีบารมีจุดนี้แล้วอยากจะลองว่าเฮ้อเก่งจริงไหมเออเป็นคนศักดิ์สิทธิ์จริงไหมเป็นคนมีบารมีจริงไหมอยากมากลั่นมาแกล้งปล่อยเขาไปค่ะปล่อยเขาไป เพราะว่าเขาจะไม่ได้ย่างก้าวเข้าหาคุณเลยเขาจะโดนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผลักดันออกไปทันทีทันใดเลยค่ะเพราะอะไร ท่านไม่อยากให้คุณมีพลังงานที่เป็นพลังงานไม่ดีเพราะว่าคนที่เข้ามาถึงระดับนี้ได้คือจิตบริสุทธิ์เราค่ะ เมื่อจิตบริสุทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์แม้กระทั่งนางฟ้ายังคอยดูแลและปกป้องกายหยาบของคุณเลยค่ะเพราะกายหยาบของคุณได้สร้างบารมีแล้วก็จะได้เอาบารมีเนี่ยไปช่วยเหลือกับใครอีกหลายๆคนค่ะนี่แหละค่ะเมื่อเรามีวาจาอันศักดิ์สิทธิ์เมื่อเรามีบารมีครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์แม้แต่วิญญาณที่เขามองไม่เห็นเขาก็คอยปกป้องคุ้มครองค่ะใครๆก็รักคนดีนะคะใครๆก็เอ็นดูคนดีนะคะใครๆก็อยากเข้าใกล้พลังงานดีๆนะคะไม่มีใครอยากเข้าใกล้พลังงานสกปรกอย่างเช่น คิดทำในสิ่งที่ไม่ดี อิจฉานินทากันแกล้ง ไม่มีใครอยากเข้าพลังงานแบบนี้แม้แต่สิ่งที่มองไม่เห็นยังไม่อยากเข้าใกล้เลยค่ะถ้าเข้าใกล้นะเขาไม่มีแสงสว่างให้นำทางมอดไหม้มืดครึมเขาไม่เข้าค่ะเขาจะเข้าพลังงานที่บริสุทธิ์ที่มีบารมีเพื่อที่เขาจะได้มีแสงสว่างให้เขาได้ไม่มืดในสถานที่ที่เขาอยู่ให้เขาได้รับบุญกุศลค่ะนี่แหละค่ะ ครูบาอาจารย์อยากบอกคุณนะคะอย่าได้กังวลจุดนั้นมาค่ะ เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ ถ้าแม่หมอพูดผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยณที่นี้นะคะสติปัญญาศีลธรรมจะทำให้เราเดินทั้งทางโลกและทางธรรมผิดพลาดน้อยที่สุดเป็นเกราะป้องกันให้เราแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะแม่หมอขออวยพรให้ทุกคนทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเห็นคลิปแม่หมอผ่านเข้ามาแล้วก็เข้ามาติดตามแล้วก็ติดตามอยู่เป็น เอฟ ซี ที่ถาวรด้วยกันแล้วนะคะขอให้ทุกคนจงประสบผลสำเร็จทั้งหน้าที่การงานด้านครอบครัวแล้วก็ด้านความรักแล้วที่สำคัญเลยค่ะขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ